ดูดูซาต้าเม็ดส้มเอ้ยเรามียีน่าเม็ดแดงนี่ว่าเออให้ยีน่าเม็ดแดงมันแบกไปเดี๋ยวก็ดูว่าซาต้าเม็ดส้มของเรามันจะเป็นยังไง ไหวหรือเปล่าซาต้าตัวตก meta เรียวมะแบกได้ หรือเปล่า เออไปดูอีกทีโกลเด้นเติมเกมปรับราคาใหม่ยกแผงในเว็บมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปองและเติมไวเข้าภายใน ห้า นาที มีทั้งเติมในเว็บและในไลน์เติม อาร์ วี บนเว็บได้เร็วสุดๆเปลี่ยนกันใช้แลก Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงพร้อมบริการเติมเกมอีกมากมายต้องโกลเด้นเติมเกมนะครับผมโอ้โหหอนอีกแล้วบรู ใครกำลังหาขอแนะนำแอดมินต้น TP7 มีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า สองแสน คนชื่อเพจใต้คลิปครับผม
โดนมันโว้ยอ่านเป็นโว้ย
อ่ะคุณไคจินครับ
ตาหน้าเล่นด้วยได้ไหมครับพี่
อ่ะโอ้โห ตาหน้าเหรอเกมเกมนี้ผมปิด stream แล้วอะครับเอาเป็นตอนกลางคืนได้ไหมครับเอาเป็นตอนกลางคืนได้ไหมเพราะว่าเกมนี้ผมอ่าเล่นกับซาต้าเม็ดส้มให้มันได้จบๆกันไปก่อนเพราะว่าซาต้าเม็ดส้มมันเป็น พนักงานตอนกลางคืนนะผมมันว่างแค่ตอนเช้าก็สงสารมันหน่อยละกันนะ เออไปกูออกเกมละ
ขมับแม่ง
<laughs> เพื่ออะไร อะทำทำไมอ่ะ ทำทำไมอ่ะ อ้าว ทำทำไมวะสี่ร้อยบาทนะพี่ไหนไหนสี่ร้อยมีด้วยหรอสี่สิบไม่ใช่หรอน้องสี่สิบไม่ใช่หรอ สี่สิบไม่ใช่หรอสี่สี่ร้อยไหนสี่สิบน้องถ้าสี่ร้อยอันนี้พอพอคุยกันได้อยู่นะสี่ร้อยอันนี้พอคุยกันได้อยู่ถ้าสี่สิบนี่คือแบบอ่าเป็นเป็นตอนคืนนะเป็นตอนคืนนะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้เด้อคือแบบฟิกน้ำคือทำทำหอยหลอดเลยวะ อะไรวะวิชาซาต้าเม็ดส้มเหรอ ฮะ วิชามารซาต้าเม็ดส้ม อะไรวะ งง สือบาไม่ไง สือบาเมโรกุเร่เฮ้ยเฮ้ยยูเอว่ะยูเอว่ะเฮ้ยมันเสียฟิกแล้วใส่ใส่มี slow ไหมมี slow ไหมมี slow ไหม before I get you ขนาดโดนโดนโดนเลยโดนโดนซอยโดนซอยหมดโดนซอยหมดโดนซอยหมดเสียเสียเสียเลยคอมเมดี้พัดแล้วเอ้ยโตโร่ได้โตโร่ได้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 ก็สักเซ่โดนโดนนะโดนนะโดนนะเอาว่ะเนี่ยซาต้าส้มทำอะไรได้วะคนดูแค่นั้นแหละไอซาต้าส้มมันทำอะไรได้มั่งวะเนี่ยโดนโดนนะโดนนะโดนนะดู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 ดิดูดิคนดูดูดิโอ้ โอ้ โอ้ปัง เจ็บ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 นะเอาโอ้โหอะไรวะตะกี้ผมปิด damage มันไม่ได้ไงมันน่าจะมีโล่จากซิปโป้นะผมป้าเดี๋ยวเราเอออวยละซูก้า flicker ย่องจงเนียนคิวดับนิ่งไว้คิวดับนิ่งไว้ กล้องค้างเหรออ่ากล้องค้างอ่ะคนดูอ่ะขอโทษครับเดี๋ยวแก้กล้องให้ครับเดี๋ยวผมแก้กล้องให้ครับขอโทษครับขอโทษครับเออกล้องมันชอบค้างอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ตลอดเว้ยคนดูกล้องแม่งกาก กล้องแม่งกากแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้แก้เรื่องกล้องให้แป๊บนึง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 ทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นเดี๋ยวผมแก้เรื่องกล้องให้ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานไอ้ยีน่ามันมาทำไมวะแม่งมาดู
ทำเพื่ออะไร
ยังมา flicker โชว์กูด้วย <laughs> ทำทำไมอ่ะ ทำทำไมเอ้ยแป๊บนึงผมช่วยเพื่อนก่อนโอเคเอ้ยเดี๋ยวผมแก้กล้องก่อนน้อง ผมแก้กล้องก่อนป้าเดี๋ยวเราตีเอคลิปตัวนี้ก่อน แก้กล้องสักครู่นะครับแป๊บนึงนึง เรียวมาทำไมต้องยิกยิก นี่ไงโดนดีวะ โดนนะดูนะดูนะเฮ้ยแก้กล้องเร็วดิคิดดับ แป๊บนึง อ่ะโอเค แล้วก็ในบ้านดำใช่ไหมเอ้ยไปบ้านไหนบ้านแดงบ้านแดง โบอ้าวโอเคกลับมาแล้ว this is it ป้อง เจ็บเจ็บเจ็บมาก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 ยีนายีนาช่วยกู เบิ่มสวยครับมีอีกตัวมีเอ๊ะเหมือนว่าตะกี้เหมือนว่าผมจะเสีย เขาเรียกว่าสติในการที่แบบไอ้นั่นนะคอนโด เสียสติในการแบบเดินเกมนะครับผมผมมัวแต่แก้กล้องให้กับคนดูอย่างเงี้ยเอออันนี้มันผิดที่คนดูนะเว้ย อันนี้โทษคนดูก่อนเลยอันนี้ผิดที่คนดูครับไม่ใช่ผิดที่ผมแต่ถ้าผิดจริงๆมันจะเป็นผิดที่ฉันยอมยกใจให้เธอไปประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ให้มันได้จบๆกันไปนะน้องให้มันได้จบๆไปสนุกสนุกกันไปนิดนึงนะครับผมไปเว้ยไปเว้ยเลนล่างเอ้ยหรือว่าไอ้ซาต้ามาของจริงวะเอ้ยเอ้ยมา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 ไม่เชื่อเอ้ยใจครับใจครับ โอ้ยอย่าง ซาต้าคุณช่วยเพื่อนไว้ไม่ได้คุณล้มเหลวในการเป็น mage แล้ว แค่นั้น ถ้าคุณช่วยเพื่อนไม่ได้ก็ล้มเหลวในการเป็น mage แล้วแต่ไอซาต้าตัวนี้กากนะเป็นเม็ดส้มปั๊มนะคนดู ลูกเพจคลิปหรือดาวถ้าเม็ดส้มกันเนี่ยเป็นพวกเม็ดส้มปั๊มกันหมดนะ ปั๊มกันรัวๆเลยอันอย่างว่าตังสามมันสองลุยเว้ยลุยเว้ย go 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 โอเคเอายังไงกันต่อยีน่า let's go ปิ้ว ยิงหลุนหลุน ยิงหลุนหลุน มันมีซิปโป้อะ มาอยากใส่ก็ใส่น้อง อยากใส่ก็ใส่น้องแต่แต่วัวเรามาแล้ววัวกูมาแล้วยีนาทำอะไรสักอย่างยีนาดู something ยีนาดู something เพราะว่าขอ if tomorrow was something good มึงกดสติกเกอร์เหรอ <laughs> กดสติกเกอร์ก็โมโหแล้วยีดูดาวใจเย็นใจเย็นไอ้พวกกดสติกเกอร์อ่ะจิตใจมันทำด้วยอะไรกันวะนะแล้วทีมเราก็เลื้อนเลยอ่ะเลื้อนสติกเกอร์กันนะป้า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 เดี๋ยวหาอย่างเงี้ยดีกว่าซ่อซ่อซ่ออย่างเงี้ยซ่ออย่างเงี้ยเอ้ยบ้านแตกบ้านแตกแตก แตก โอ้โอ้ว้าวว้าวเยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไปยูเอมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว this is it เออโดโดนะ อะไร เฮ้ยซาต้าทำไรอ่ะน้อง โว้ โอ้ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ไม่มีอะไรพูดก็ร้องเพลงไปก่อนครับแต่เกมนี้มันมันเป็นเกมทรงๆอ่ะมันเชิงเชิงกันอ่ะ ไม่รู้ดิว่าจะเล่นกันยังไงอ่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เออเยี่ยมจริงๆเลยว่ะไป flicker ขอแล้วว่าข้ามขื่อนะเพื่อที่จะเติมเลนไวไงเพื่อจะเติมเลนไวไงนะทีหลังไม่ต้องเอามาก็ได้เอา spell heal มากูยังดีใจมากกว่านี้เลยนะทีหลังถ้าจะเอาอย่างนี้มานะเอา spell heal มาดีกว่าเฮ้ยโอเคถือว่าทูเรนมันช่วยผมฟาร์มนะถือว่าทูเรนมันช่วยผมฟาร์มบัฟอยู่ ทูเรนมันดักพุ่มเก่งนะครับว่าไป ต้องดูอีกทีว่าเราจะจัดการมันยังไง ตั้งสี่พันเก้าวัวโซนซ้ายแล้วอ่ะเราจะใส่ไหมล่ะไอซิปหรอกระโดดนะซีเป้า เก็บอุ้ยซิปโดนละลายซิปหายไปเลยอ่ะซาต้าบินแล้วซาต้าบินโซนอ่ะเรียบร้อยทูเลนโดนวัวหมุนละมุนเลนเข้าให้เลยเอ้ยยูเอยูเอคุณจะเลือกอะไร ไหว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 ยัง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 สู้กันได้อยู่คน
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าเป็นกล้องของ Logitech ครับผมเอ้ย Elgato ของดีครับที่จริงอะผมจะจัดการซื้อ Elgato Stream Cam ด้วยครับ Elgato Stream Cam Elgato Stream Light แล้วก็ Elgato Stream Deck อะมันจะเป็นเซตของมันเลยครับ ยี่สิบ เค อะคอนโด เซตมัน ยี่สิบ เค อะ ก็นั่นแหละ ยี่สิบ เค นี่ผมได้อะไร Solvo Precision เอ็ม ซี เอ็กซ์ Spear ได้นะ
You have been defeated.
แค่นั้นแค่นั้น แค่นั้น แค่นั้น โดนดิโดนดิ โดนดิโดนดิแค่นั้น แค่นั้น แค่นั้นคิดคิดว่าคุ้มก็เอา คิดว่าคุ้มก็เอา คิดว่าคุ้มก็เอาเอาเดเอาเดเอาเด อ่าคนดูงงละสิที่อยู่ดีคลิปมันตัดอย่างนี้ก็คือตอนเวลาผมอัดไปอ่ะอยู่ดีคอมแม่งดับนะครับผมก็โอ้โหมันก็มาได้ footage เพียงแค่นี้แต่เกมนี้ก็ชนะนะครับผมเนาะคน เอ็ม วี พี ก็เป็นเขาเรียกว่าไอ้เขาเรียกว่า mage ของเรานะครับผมเนาะซาต้ามันทำหน้าที่ของนี้อย่างยอดเยี่ยมเลยก็นั่นแหละซาต้าเม็ดส้มนะผมป้าทุกคนพอใจกับซาต้าเม็ดส้มกันหรือเปล่านะก็ขออภัยทุกคนด้วยที่อ่าไม่ได้อัดคลิปเต็มมาให้นะครับผมป่ะงั้นสตรีเอ้ยงั้นคลิปนี้ก็มีละสวัสดีครับบ๊ายบาย เจ้าก็ขออภัยครับเกมนี้สนุกสนานแค่ต้นเกมคิวดาบรัวๆ